สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกันในรายการ SET Face to Face นะคะ ซึ่งประเด็นหลักๆเลยในช่วงสัปดาห์นี้ก็คือการดำเนินนะคะการของผู้ว่าแบงก์ชาติท่านใหม่ที่จะเริ่มดำเนินงานนะคะในวันที่ หนึ่ง ตุลาคมเป็นต้นไปนะคะ ในรอบนี้ค่ะเราเจอความท้าทายนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งภาพเศรษฐกิจเองที่ชะลอตัวหนี้ครัวเรือนระดับสูงรวมถึงการกำหนดนโยบายทางการเงินหลังจากนี้จะเป็นภาพอย่างไรนะคะแม้ว่าในมุมของนักวิเคราะห์หลายค่าย research หลายทีมเองก็มองว่าการดำเนินงานของท่านผู้ว่านะคะในการที่จะใช้นะคะตัวของนโยบายทางการเงินเป็นคีย์สำคัญนะคะในการช่วยพลิกฟื้นเศรษฐกิจยิ่งทำให้การต้นทุนการทำธุรกิจลดลงหรือแม้กระทั่งในตัวของต้นทุนของภาคครัวเรือนก็ลดลงตามมาด้วยแต่สิ่งที่สำคัญค่ะจุดยืน ของการทำหน้าที่ของแบงก์ชาตินะคะหลังจากการดำเนินงานของผู้ว่าแบงก์ชาติท่านใหม่คนนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปร่วมพูดคุยกันนะคะจากผู้เชี่ยวชาญดร.จิติพล พฤกษาเมธานันท์ค่ะหัวหน้าฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนต่างประเทศบริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัสค่ะดร.โจ๊กสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้จะมาชวนคุยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์ภาพเศรษฐกิจด้วยรวมถึงการดำเนินนโยบายนะคะของผู้ว่าแบงก์ชาติท่านใหม่ที่จะเริ่มดำเนินการในช่วง หนึ่ง ตุลาคมเป็นต้นไปนี้นะคะเอาภาพใหญ่ก่อนเลยค่ะในตอนนี้เศรษฐกิจไทยของเราเองอะค่ะรู้สึกว่ามันมีข้อเด่นข้อด้อยอะไรที่เราสามารถนำมาถกประเด็นแล้วก็ร่วมพูดคุยกันในตอนนี้ค่ะ
อ่าถ้ามองในเชิงของนโยบายการเงินเป็นหลักนะครับก็อ่าจุดแข็งจริงๆเลยของเราก็คือภาพรวมของเศรษฐกิจที่อาจจะไม่ได้เติบโตสูงนะครับก็เลยทำให้เงินเฟ้อเนี่ยอยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำเพราะฉะนั้นมองในเชิงของจุดเด่นเนี่ยก็คือการใช้นโยบายทางการเงินเนี่ยสามารถทำได้นะครับแล้วก็ยังมีขีดความสามารถในการใช้นโยบายดอกเบี้ยที่ต่ำลงนะครับหรือว่าเอ่อการอัดฉีดสภาพคล่องเข้ามาอยู่ในระบบเนี่ยยังสามารถทำได้อยู่นะครับเพราะว่าเงินเฟ้อไม่ได้เร่งตัวขึ้นมานะครับแล้วก็ภาพรวมของเอ่อเศรษฐกิจเนี่ยก็ยังต้องการการสนับสนุนแต่ว่าดาวไซด์ที่เห็นชัดเจนนะครับสำหรับภาพรวมของเศรษฐกิจในตอนนี้เนี่ยก็คือการเติบโตยังไม่ได้มีทิศทางที่ชัดเจนนะครับแล้วก็เครื่องยนต์หลักๆนะฮะที่เราเคยใช้ในการเร่งตัวเศรษฐกิจเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการส่งออกหรือการท่องเที่ยวตอนนี้อาจจะไม่ได้แข็งแกร่งมากนะครับในขณะที่ภาครัฐก็มีประเด็นนะครับแล้วก็มีปัญหาในเรื่องของเอ่อเสถียรภาพนะครับก็เลยทำให้นโยบายในส่วนของการคลังเนี่ยก็ยังไม่ได้ชัดเจนมากนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยเป็นจุดอ่อนว่าต่อให้เราใส่สภาพคล่องเข้าไปนะครับหรือว่าเราลดต้นทุนให้นะครับคำถามก็คือการลงทุนมันจะไปเกิดตรงไหนอันนี้ก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่สามารถคุยกันได้นะครับระหว่างกระทรวงการคลังแล้วก็ธปทครับ
อืม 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 ค่ะ อืม อืม อืมอืม ค่ะ ที่ผ่านมาเราก็จะเห็นว่าเศรษฐกิจไทยพยายามจะยืนให้ได้หรือว่า จี ดี พี พยายามจะเอาให้อยู่นะคะ สองเปอร์เซ็นต์ แต่ดูเหมือนตอนนี้ดูแค่ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ก็เก่งแล้วนะคะหรือว่าในวิวของนักเศรษฐศาสตร์เองก็มองว่าในช่วงที่เหลือของปียังเจอความท้าทายอาจจะต่ำกว่า
ครับ
สองเปอร์เซ็นต์ ในระยะยาวด้วยนะคะมองว่าในประเด็นนี้เองอะค่ะนโยบายของแบงก์ชาติเองจะมาช่วยกระตุ้นหรือว่า support อย่างไรให้ภาพของเศรษฐกิจเรามันทรงตัวยืนระยะได้ดีขึ้นคะ
ครับ คือถ้าเกิดในแง่ของการทรงตัวยืนระยะเนี่ยถือว่าไม่ได้ยากมากนะครับ คือการลดดอกเบี้ยแล้วค่อยๆทยอยลดไปเนี่ยอันนี้สามารถช่วยได้ทันทีนะครับเพราะว่าต้นทุนค่าใช้จ่ายในส่วนของดอกเบี้ยเนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนหลักพอสมควรนะครับสำหรับคนธรรมดาแล้วก็การดำเนินชีวิตนะฮะ
อืม อืม ค่ะ อืม
มาตรการเดิมๆที่เรามีเนี่ยเป็นมาตรการประคองชัดเจนนะครับ คุณสู้เราช่วยต่างๆ
ค่ะ
หรือว่ามาตรการในส่วนของการ support เป็นรายธุรกิจเนี่ยเป็นมาตรการที่ประวิงเวลานะครับหรือว่าทำให้เราสามารถผ่านวิกฤตตรงนี้ไปได้ เพราะฉะนั้นจริงๆอ่ะการมีการขยายมาตรการนะครับหรือว่าทำเพิ่มเนี่ยคิดว่าน่าจะทำได้นะครับแล้วก็จุดอ่อนจริงๆของเราอาจจะไม่ได้อยู่ที่ว่าเราประคองได้นานแค่ไหนจุดอ่อนของเราแค่จะอยู่ที่ว่าคือพอว่าเราออกมาแล้วเนี่ยคำถามคือเราจะทำอะไรต่อนะครับเพราะว่าเศรษฐกิจที่มันไม่ work นะครับหรือว่าธุรกิจที่มันอาจจะไม่ได้ดีมากคือต่อให้เราใช้หนี้หมดนะฮะแต่ถ้าเรากลับไปทำธุรกิจหรือว่ากิจกรรมแบบเดิมๆเนี่ย
อืม อืม อืม
downside มันก็จะกลับมาเป็นแบบเดิมอีกเช่นเดียวกันตัวนี้ก็จะเป็นจุดที่อาจจะต้องระมัดระวังนะครับแค่บอกว่าโอเคเป้าหมายหลักเนี่ยถ้ามองในเชิงของเอ่อการประคองเศรษฐกิจเนี่ยคือทำยังไงก็ได้ให้ข้อหนึ่งคือต้นทุนในส่วนของการมีหนี้เนี่ยมันลดลงนะครับกับข้อสองก็คือว่าทำยังไงก็ได้ให้เราสามารถมีเขาเรียกว่ากระสุนนะครับก็คือคนธรรมดาเนี่ยโอเคแบงก์ชาติอาจจะบอกว่ากระสุนหมดละเพราะว่ายิงออกมานะฮะเป็นก่อนลดดอกเบี้ยแต่ว่าให้คนธรรมดาเนี่ยมีกระสุนก็คือหนี้เขาลดลงนะครับแล้วก็หนี้ต่อ
อา อืม ๆ ค่ะ อา
จี ดี พี เนี่ยอยู่ในระดับที่รู้สึกว่าไม่ได้สเตรสจนเกินไปแล้วก็ถ้าอนาคตเนี่ยอยากจะลงทุนก็จะสามารถทำได้ครับ
อืม อืม โอเคค่ะ อะ ถือว่าเป้าหลักที่พอจะประคองก็คือเรื่องของต้นทุนนะคะ หนี้นะคะที่มันลดลงที่พอจะช่วยประคองได้นะคะ เอ่อ เครื่องยนต์หลักของเราในตอนนี้มันคืออะไรเหรอคะ ดร.โจ๊ก
หมายถึงเศรษฐกิจน่ะเหรอครับ
ค่ะ
แม่จริงๆต้องบอกว่าเครื่องยนต์หลักของเราเนี่ยเอ่อถ้าถ้ามองแบบไม่ไม่เอ็นเอียงนะครับเครื่องมือหลักของเราเนี่ยก็คือเอ่อการบริโภคในประเทศนะครับการบริโภคในประเทศเนี่ยเป็นภาพใหญ่เลยประมาณแบบ
อืมๆ อืมๆ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พอดีพอดีเครื่องยนต์หลักของเราตรงนี้เนี่ยมันแบบมันอาจจะไม่ได้สามารถเติบโตได้ในช่วงที่ความมั่นใจเนี่ยไม่ได้สูงนะฮะความเชื่อมั่นทางธุรกิจอาจจะต้องมีการ improve มากกว่านี้นะครับก็เลยทำให้ภาพเศรษฐกิจเนี่ยมีการชะลอตัวสมัยก่อนเนี่ยเราก็มีเครื่องยนต์อื่นๆที่เข้ามาช่วยเสริมนะครับสองตัวก็คือในเรื่องของการส่งออกการส่งออกเนี่ยพูดกันง่ายๆคือว่าก็ยืมนะฮะกำลังซื้อของต่างประเทศเนี่ยเข้ามานะครับอันนี้ก็มาช่วยแต่ว่าเราก็ไปเจอกับเหตุการณ์นะครับที่ไม่คาดฝันนะจริงๆก็ต้องบอกว่าคาดไว้บ้างเล็กน้อยแต่ว่าไม่คาดว่าจะแรงขนาดนี้นะครับก็คือในเรื่องของประเด็นการค้ากับอเมริกาที่เราโดนกำแพงภาษีเข้ามาตัวนี้ก็ทำให้เครื่องยนต์ในส่วนของการส่งออกเนี่ยมีการเขาเรียกว่าสั่นคลอนพอสมควรถึงแม้ว่าเราจะเห็นตัวเลขส่งออกสูงนะครับแต่ว่าอนาคตก็ไม่ชัดเจนละกับในส่วนของเครื่องมืออีกอันนึงที่เราใช้ก็คือเรื่องของการท่องเที่ยวอันนี้ก็คือยืมการบริโภคจากเพื่อนเหมือนกันนะครับแต่ว่าโครงสร้างของการท่องเที่ยวหรือว่าโครงสร้างของการบริโภคของต่างประเทศเนี่ย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
อนาคตก็มีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนไปเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นจะสังเกตเห็นว่าเครื่องมือหลักของเราคือกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศเนี่ยเรายังทำได้ไม่ค่อยดีมากนะครับแล้วก็ยังไม่ได้ฟื้นเต็มตัวอ่านส่วนหนึ่งก็อาจจะบอกว่าติดประเด็นในเรื่องของหนี้ครัวเรือนนะครับ
อืม
แต่ว่าอีกสองอันที่เราเคยเอามาแก้ไขปัญหาบอกว่าเราอยากเห็นการโตแบบระยะสั้นขึ้นมาเร็วๆเลยเนี่ยตอนนี้ก็คือการขยายออกไปทางด้านของการส่งออกและการท่องเที่ยวก็ติดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องบอกว่าถ้าติดสามตัวนี้ก็ต้องมองทางอื่นก็คือเรื่องของการกระตุ้นผ่านการลงทุนของภาครัฐนะครับหรือว่าการกระตุ้นผ่านการลงทุนซึ่งเราไม่เคยจุดตรงนี้ติดแบบใหญ่ๆมาตลอดก็ต้องติดตามดูว่าเราจะสามารถทำอะไรได้หรือเปล่านั่นเองครับ
อืมๆ อื้อฮือ ค่ะ อืม ค่ะ เรามาเจาะลึกกันเกี่ยวกับปัญหาที่ค่อนข้างเป็นปัญหาคอขวดเลยก็ได้
อืม
หรือปัญหาโครงสร้างของเราเลยก็ได้นะคะ ก็คือหนี้ภาคครัวเรือนของเราที่ก็มีอัตราเร่งแล้วก็สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วยอะค่ะ
ครับ ครับ
อ่า โจทย์ใหญ่เลย ถือว่าเป็นโจทย์ใหญ่เลยของทางคุณวิทัยเองเนี่ยค่ะ มองว่าสิ่งที่น่าจะ ตรงเป้าที่สุดเลยอะค่ะ มัน มันคือการแก้เริ่มจากตรงไหนดีอะคะ
เอ่อส่วนตัวไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าจริงๆโฟกัสของคุณวิทัยเนี่ยจะเริ่มตรงไหนแต่ว่าโอเคถ้าเกิดเรามองจาก
อืม ๆ
จุดแข็งนะครับหรือว่าประสบการณ์ความรู้ประสบการณ์ของคุณวิทัยเนี่ยผมเชื่อว่าจุดที่จะเข้ามาช่วยเสริมแบงก์ชาติได้แล้วก็ค่อนข้างชัดเจนมากเนี่ยมันก็มีสองจุดนะฮะก็คือในเรื่องของการแก้หนี้ในส่วนของเอ่อ
อืม ๆ ค่ะ
amount หนี้หรือว่าปริมาณหนี้นะฮะก็
อา ๆ
คือด้วยความที่เราเห็นแล้วแหละว่าคือแบงก์ชาติอาจจะไม่ได้บอกว่ามีหน้าที่โดยตรงนะครับในการไปเอ่อเรียกว่าขยับหรือว่า adjust ในส่วนของปริมาณหนี้แต่ว่าอาจจะมีหน้าที่โดยตรงในเรื่องของการกำหนดกฎเกณฑ์นะครับแล้วก็กำหนดราคาของหนี้ซึ่งก็คือดอกเบี้ยนั่นเองนะครับตรงนี้ผมเชื่อว่าคุณวิทัยก็จะสามารถเข้ามาช่วยได้ในประเด็นที่ว่าโอเคเราจะมีนโยบายไหนนะครับที่นอกเหนือจากการแค่แก้กฎเกณฑ์นะครับหรือว่าการแค่ขยับดอกเบี้ยลงเพื่อให้ปริมาณหนี้เนี่ยมันสามารถผ่านก็เรียกว่าถ่ายเทนะครับจากคนอาจจะบอกว่าโอเคใช้หนี้ได้ก็ดีนะครับหรือว่าอีกอันหนึ่งก็คือว่าถ่ายเทจากบุคคลนะครับหรือว่า
อืม ๆ อืม ค่ะ อืม อืม
household ธรรมดาเนี่ยภาคครัวเรือนเข้ามาที่ภาครัฐได้หรือไม่หรือว่าเข้ามาที่ภาคของการธนาคาร รวมไปจนถึงธนาคารกลางเนี่ยได้หรือไม่นะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้คือ
อืม
balance sheet ของคนธรรมดาเนี่ยสามารถขยายตัวขึ้นมาได้กับข้อสองนะครับก็คือการบริหารสินทรัพย์ภายใต้การดูแลของธปท.นะครับ
ค่ะ อืม
ตรงนี้เนี่ยด้วยความที่คุณวิทัยก็จะมีประสบการณ์ในเชิงของการบริหารสินทรัพย์นะครับการลงทุนมานะก็อาจจะสามารถทำได้ในแง่ที่ว่าทำให้หนึ่งคือต่างชาติมีความเชื่อมั่นนะครับกลับมากับภาพรวมของเศรษฐกิจไทยนะครับจากการส่งสัญญาณของแบงก์ชาติหรือว่าสิ่งที่เราถือครองอยู่ใน
อืม
foreign reserve ของเรานะครับตัวนี้ก็อาจจะเป็นหนึ่งจุดที่ผมคิดว่าน่าสนใจนะครับก็ต้องคอยติดตามดูว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงตรงไหนแต่ถ้าเกิดมองในมุมของการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับเรื่องของการลดภาระหนี้นะฮะผ่านดอกเบี้ยเนี่ยคิดว่าคงทำได้ไม่ได้มากไปกว่านี้เท่าไหร่นะฮะต่อให้เราลดดอกเบี้ยลงเหลือ
อืมๆ อา
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งระบบเลยเนี่ยผมเชื่อว่าก็ไม่ได้จะสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจให้ขึ้นมาได้ตอนนี้ดอกเบี้ยเราอยู่
อืมๆ อืม
หนึ่งจุดเจ็ดห้า สมมุติเราลดลดลงไปเหลือศูนย์เลยนะฮะ
อือ อืม
ก็คิดว่าน่าอาจจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้เพียงแค่ประมาณแบบ เจ็ดสิบห้า ถึงประมาณ หนึ่งร้อย basis point อาจจะไม่ได้เยอะมาก ส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือเอาไปใช้หนี้เก่าก่อนนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นจริงๆอ่ะปัญหาหลักนะฮะที่อาจจะเป็นโจทย์ที่แบงก์ชาติเรียกว่าไม่สามารถทำได้มาเลยตั้งแต่ เขาเรียกว่าตั้งแต่สมัยก่อนนะครับอ่าแล้วก็ไม่ใช่ขอบเขตโดยตรงของธปทเนี่ยอาจจะต้องมีการขยายออกไปก็คือในเรื่องของการพยายามที่จะทำให้หนี้ครัวเรือนเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวลดลงได้ด้วยความร่วมมือของธปทภาครัฐแล้วก็ธนาคารพาณิชย์ไม่ว่าจะเป็นธนาคารพาณิชย์หรือว่าธนาคารที่เป็นธนาคารเฉพาะกิจของภาครัฐด้วยครับ
ค่ะ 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 ต่อเนื่องเลยสำหรับเรื่องของการลดดอกเบี้ยนโยบายนะคะ ในมุมของดร.จิติพลเองค่ะ มองว่าดอกเบี้ยที่เหมาะสมที่มาพร้อมกับ timing ที่เหมาะสมนะคะมันควรจะเป็นอย่างไรในสภาวะเศรษฐกิจไทยแบบนี้นะคะ
ครับ อย่างแรกก่อนนะครับก็คือดอกเบี้ยที่เหมาะสมเนี่ยไม่ได้ยากมากนะครับดอกเบี้ยที่เหมาะสมเนี่ยไม่ได้ยากมากเหตุผลก็คือว่าจริงๆแล้วเรามีเป้าหมายของนโยบายอยู่แล้วนะครับอ่าอย่างเช่น
อืม อืม ค่ะ อืมอืม อืม
inflation targeting นะครับก็คือตั้งเป้าหมายตามกรอบของเงินเฟ้อนะครับซึ่งณปัจจุบันเนี่ยถ้าเกิดเรามองว่าเงินเฟ้อไม่ได้อยู่ในจุดที่เหมาะสมต่ำเกินไปหรือสูงเกินไปตรงนี้ต้องบอกได้ก่อนนะครับซึ่งถ้าในมุมมองของผมก็คือตอนนี้ถือว่าต่ำเกินไปเพราะฉะนั้นนโยบายดอกเบี้ยเนี่ยยังสามารถปรับลดลงมาได้อีกจนกว่านะครับในส่วนของเงินเฟ้อเนี่ยจะเข้ามาอยู่ในจุดที่เรารู้สึกว่าโอเคอยู่ในกรอบหรือว่าอาจจะ
ค่ะ อืม
ปกติแล้ว equilibrium เราจะไม่รู้นะครับจนกว่ามันจะเกิดขึ้นหรือว่าจนกว่ามันจะนิ่งหรือมันอาจจะผ่านวิ่งผ่านไปเลยนะครับเราก็มารู้อีกทีก็คือนโยบายการเงินของเราเนี่ยมันผ่อนไปหรือมันตึงไปนะครับแต่ว่าตอนนี้เห็นค่อนข้างชัดว่านโยบายการเงินของเราเนี่ยยังค่อนข้างตึงเกินไปอ่าถ้าเทียบกับตัวชี้วัดก็คือ
อืม ค่ะ
เงินเฟ้อแล้วก็ กรอบของเงินเฟ้อของเราเองเพราะฉะนั้นเนี่ยต่ำกว่านี้แน่นอนนะครับผมยังเชื่อว่าหลักประมาณแถวๆ
อืม
หนึ่งถึง หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะเป็นเอ่อ
อืมอืม
equilibrium ใหม่ของเราตอนนี้นะครับถ้าถ้ามองแบบระยะยาวเลยเนี่ยผมเชื่อว่าประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าถ้าเกิดมองดูในระยะสั้นเนี่ยอาจจะต้องติดตามดูว่าสามารถลดลงไปได้มากกว่านั้นหรือไม่นะครับถ้ามองในกรอบของเงินเฟ้อเราเป็นปัจจุบันนะครับ
ค่ะ
แต่อีกจุดหนึ่งเนี่ยคือการลดควรต้องเกิดขึ้นเลยหรือเปล่าอย่างที่เรียนไปนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยการใช้นโยบายการเงินของเราเนี่ยมีค่อนข้างจำกัดนะครับแล้วก็เอ่อคือเรามีดอกเบี้ยนโยบายอยู่ประมาณไม่ถึง
อืม ค่ะ
สองเปอร์เซ็นต์ ดีนะครับเพราะฉะนั้นต่อให้เราลดหมดเลยมันก็ไม่ได้อาจจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้มากมายนักอยู่แล้วนะครับประเทศที่ทำสำเร็จเนี่ยมักจะเป็นประเทศที่เก็บกระสุนไว้รอยิงพร้อมกันนะครับกับนโยบายการคลังแล้วก็การแก้ไขโครงสร้างของเศรษฐกิจซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะเป็นจุดหลักคือถ้าเกิดเราบอกว่าโอเคเรามีปัญหานะฮะเหมือนคนธรรมดาเรามีปัญหาหิวนะครับเราก็รีบใช้เงินทันทีมันก็จะหมดไปนะครับ
อืม อืม ค่ะ อืมอืมอืม ค่ะ
กับคนอีกแบบหนึ่งก็คือก็รอจังหวะที่เหมาะสมนะฮะไปกินพร้อมเพื่อนก็ได้มันก็อาจจะแบบกินได้หลายอย่างนะฮะไม่ต้องซื้อคนเดียวนะครับหรือนะฮะเก็บเงินไว้ส่วนหนึ่งรอลงทุนตอนที่เศรษฐกิจดีนะครับก็อาจจะดีกว่าการไปสเปนเงินตอนที่เศรษฐกิจแย่ก็ได้นะฮะอันนี้ก็จะเป็นจุดที่เอ่อเรียกว่าต้องตัดสินใจนะครับผมเชื่อว่ารีบลดไปไม่ได้มีประโยชน์มากมายนักนะครับเพราะว่าการประคองเศรษฐกิจหรือว่า
อืม ค่ะ อืม อืม
การประคองเอ่อการชำระหนี้เนี่ยมันมีนโยบายอื่นอยู่แล้วนะครับอ่าที่เป็นนโยบายเฉพาะกิจ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเอ่อเรื่องของดอกเบี้ยเนี่ยส่วนตัวนะครับยังค่อนข้างมองว่ารอจังหวะให้เราพร้อมนะครับแล้วก็ทำพร้อมกับนโยบายการคลังแล้วก็การปรับเปลี่ยนโครงสร้างของเศรษฐกิจด้วยกฎหมายนะครับของภาครัฐเนี่ยน่าจะเป็นจุดที่ทำให้นโยบายการเงินเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากกว่าครับ
อา ค่ะเหมือนต้องคู่ขนานกันไปในหลายองค์ประกอบภาคส่วนเหมือนกันนะคะก่อนที่จะออกนโยบายแล้วก็ความเหมาะสมรวมถึง timing นะคะในการจัดการเรื่องของนโยบายในสภาวะเศรษฐกิจนั้นๆด้วยนะคะ
ครับ ครับ
มากันที่ position ของความเป็นธนาคารแห่งประเทศไทยหรือแม้กระทั่งความเป็นอิสระในการทำงานอยากให้ดร.จิติพลได้ฉายภาพตรงนี้ให้หน่อยค่ะว่าในในฉากทัศน์นะคะที่เกิดขึ้น
ครับ
กับการดำเนินงานของความเป็นแบงก์ชาติของบ้านเราเนี่ยค่ะมันมันควรจะจะเป็นในในเวไหนนะคะที่มันอยู่ในตรงกลางที่สุดนะคะในในในเป็นจุดกึ่งกลางของการทำงานของหลายๆภาคส่วนค่ะ
อืมก็ผมใช้คำนี้แล้วกันนะครับว่าจริงๆเอ่อประเด็นในเรื่องของความอิสระของธนาคารกลางเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับแต่ว่าความเป็นอิสระเนี่ยมันก็เอ่อมันก็มีภาระบางอย่างนะครับก็คือ great power ก็ก็มันก็ต้องมี
อืม อืมอืม
great responsibility ตามมาเป็นเรื่องปกตินะครับคือการสร้างความอิสระเนี่ยมันทำให้เกิดความน่าเชื่อถืออ่ะอันนี้ต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับคือไม่ได้สามารถเอ่อโดนจูงได้ด้วยใครหรือว่านโยบายลักษณะไหนต่างๆซึ่งตรงนี้เนี่ย
ค่ะ อืม อา ค่ะ
ประเด็นก็คือมันก็จะตามมาด้วยบางทีเราน่าเชื่อถือนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วภาพรวมเศรษฐกิจเนี่ยไม่ดีมันก็อาจจะไม่ได้มีความจำเป็นขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นผมมองสองมุมก่อนนะครับว่าความน่าเชื่อถือหรือว่าความอิสระของธนาคารกลางเนี่ยมันมีขอบเขตในแง่ที่ว่าอย่างน้อยเนี่ยต้องทำตามเป้าหมายที่บอกไว้ได้โอเคเป้าหมายที่บอกไว้เนี่ยอย่างของธนาคารปกตินะครับธนาคารกลางปกติเนี่ยก็จะมีสามเรื่องนะฮะโอเคของเราอาจจะมีไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะฮะคือจริงๆตามกฎของตามกฎหมายของเราเนี่ยไม่ได้ไม่ได้มีอะไรมากกว่าการดูแลเรื่องของเสถียรภาพนะครับไปจนถึงการทำ
อืม อืมอืม ค่ะ อืม
เงินเฟ้อให้อยู่ในกรอบ inflation targeting นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเรามองในเชิงของต่างประเทศเนี่ย จะมีเป้าหมายที่แฝงๆอยู่นะครับอยู่สามเรื่องด้วยกันอย่างแรกเลยคือโอเคคล้ายกับเรานะครับก็คือเรื่องเป้าหมายของเสถียรภาพด้านราคานะครับหรือว่าความเรียกว่าการควบคุมให้ราคาเนี่ยอยู่ในจุดที่มีสมดุลนะครับไม่ผันผวนจนเกินไปอันนี้เหมือนกันนะครับเหมือนกันอย่างที่สองเนี่ยก็คือเสถียรภาพของระบบการเงินนะครับอ่าหรือว่าความแข็งแกร่งของระบบการเงินอันนี้เราถือว่าเราทำได้ดีระดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับซึ่งต่างประเทศก็มีเช่นเดียวกันก็เป็นในส่วนของ
อืม อืม
risk management แต่จุดหนึ่งอ่ะที่เรามีแต่ว่าไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับก็คือการประคองเศรษฐกิจหรือว่าช่วยให้เศรษฐกิจเนี่ยอยู่ในจุดที่สมดุลนะครับถ้าอย่างอเมริกาเนี่ยก็มันก็จะมีประเด็นในเรื่องของ full employment นะครับอ่าซึ่งเราไม่เคยมีตรงนั้นอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดมันมีขึ้นมานะครับหรือว่าถ้าเกิดมองดูในแง่ของบริบทไทยเนี่ยก็คือการทำให้
อืมอืม
เศรษฐกิจ มีการเติบโตเข้าสู่นะครับจุดเรียกว่าจุดที่เหมาะสมละกันใช้คำนี้ละกันจุดที่เหมาะสมกับกับกับลักษณะของเศรษฐกิจในปัจจุบันคือถ้ามันขยายตัวน้อยเกินไปนะครับก็อาจจะกระตุ้นนะฮะถ้ามันขยายตัวดีเกินไปก็อาจจะเข้มงวดมากขึ้นซึ่งตรงนี้เนี่ยก็
อืมๆ ค่ะ
ถ้ามองดูตามตรงเนี่ยก็คือความอิสระที่ได้มาเนี่ยมันต้องดูสามปัจจัยพร้อมๆกันนะครับก็คือบางทีภาครัฐก็อาจจะกดดันก็จริงนะครับแต่ว่าโอเคเราก็ไม่จำเป็นต้องแบบตอบโต้ด้วยบอกว่ากดดันฉันไม่ได้ตลอดเวลาแต่เราอาจจะตอบโต้ด้วยตัวเลขเศรษฐกิจที่เห็นนะครับว่าจริงๆอ่ะมันเหมาะสมไหมที่จะมีกิจกรรมหรือว่าการกระตุ้นหรือว่าการใช้นโยบายทางการเงินเพื่อช่วยในกิจกรรมบางอย่างหรือเปล่าถ้ามองตรงนี้เนี่ยผมเชื่อว่าตรงนั้นน่าจะเป็นเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าเป็นผลที่ตามมาจากความอิสระตรงนี้นะครับก็คือเราไม่ได้ไปกดดันหรอกแต่ว่าถ้าเกิดภาพของเศรษฐกิจมีปัญหาเราก็หวังว่าองค์กรที่มีอิสระนะครับอ่าหรือว่าองค์กรที่ไม่ได้ถูกกดดันเนี่ยก็ก็จะพยายามทำให้เศรษฐกิจไทยเนี่ยเข้าไปสู่จุดสมดุลได้ด้วยตัวเองเหมือนกันเท่านั้นเองครับ
อืม ๆ ค่ะ อืม ๆ อืม อืม ค่ะ อะ ถือว่าเป็นความ position ที่ชัดเจน รวมถึงการทำงานใน ในความ balance กันจากหลาย ๆ หน่วยงานที่เกิดขึ้นนะคะ ทีนี้ถ้า ถ้ามองเรื่องของ benchmark หรือการประเมินผลความสำเร็จที่เกิดขึ้นนะคะ ใน ในการดำเนินงานของทางแบงก์ชาติเอง ในมุมของดร.จิติพล หรือว่านักเศรษฐศาสตร์ที่ ที่มองกันมา มองว่าอะไรเป็น benchmark ที่สำคัญคะ
หมายถึงต่อจากนี้เหรอฮะหรือว่าที่ผ่านมา
ต่อจากนี้ค่ะ
อ๋อถ้าต่อจากนี้เนี่ยเอ่อคือต้องบอกว่าที่ผ่านมากับต่อจากนี้จริงๆก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับแต่ว่าเราต้องพูดแบบนี้ก่อนว่าคือถ้าเกิดเราจี้ไปที่จุดที่เขาก็ไม่ได้ทำสำเร็จแต่ว่าไม่แน่ใจว่าตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจนะฮะอ่ะมันก็อาจจะอ่าสามารถสามารถเอามาใช้กับปัจจุบันได้เช่นเดียวกันก็คือเรื่องของการทำเงินเฟ้อให้เข้าสู่เอ่อเขาเรียกว่าจุดที่มันเป็นจุดเหมาะสมแล้วกันผมใช้คำนี้นะครับอ่ะก็คือให้มีเงินเฟ้ออยู่ระดับหนึ่งหล่อเลี้ยงเศรษฐกิจได้นะครับรายได้ทุกคนมีการปรับตัวขึ้นนะครับอ่ะแต่ว่าก่อนหน้านี้เราก็ไม่ได้ตั้งใจอะไรมากมายนักเพราะว่าดาวไซด์ของการมีเงินเฟ้อต่ำเนี่ยเราไม่เคยมองว่ามันเป็นความเสี่ยงนะครับอ่าเรามองแค่ว่าดาวเอ่อ
<chuckles> อืมๆๆค่ะ อืม อืม ๆ ค่ะ อือ ๆ
upside ของเงินเฟ้อสูงเนี่ยมันเป็นความเสี่ยงเพราะฉะนั้นพอเงินเฟ้อต่ำๆมากๆเราก็เลยไม่ค่อยได้ซีเรียสมากนะฮะ
อือ ๆ อือ ๆ
เอ่อไม่ได้หมายความว่ารอบนี้เราควรจะต้องไปแก้ตรงจุดนี้ตรงประเด็นแต่ผมมองว่าโอเคเราใช้จุดนี้เป็นจุดเริ่มต้นได้ว่าคือการไม่มีเงินเฟ้อเลยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยหรือว่าการที่มีเงินเฟ้อต่ำไม่ว่าจะเกิดจากสาเหตุไหนนะฮะไม่ว่าจะเกี่ยวกับแบงก์ชาติหรือไม่หรือว่าดอกเบี้ยเราเองหรือไม่หรือว่าเป็นโครงสร้างของเศรษฐกิจและการเปลี่ยนแปลงของโลกเนี่ยแต่ว่ามันก็
อืม
เลี่ยงไม่ได้ที่จะบอกว่าก็คงต้องเป็นภาระของธปท.ที่
อืม
ควรจะต้องหาทางดูแลหรือว่ามีมาตรการที่ทำให้มันมีโอกาสที่จะกลับไปอยู่ในที่เดิมได้นะครับเพราะฉะนั้นต่อจากนี้เนี่ยผมก็อยากจะเห็นนะครับว่า benchmark ในเรื่องของเงินเฟ้อเนี่ยคือมีมาตรการอย่างน้อยก็คือต้องมีมาตรการอะไรสักอย่างหรือมี
อือๆ
action กับการที่เงินเฟ้อมันต่ำนะครับเราจะทำยังไง
อือ ๆ
แต่ว่าโอเคอาจจะไม่ใช่บริบทที่สำคัญมากที่สุดสำหรับตอนนี้ละนะครับเพราะว่าตอนนี้เราเจอเอ่อเรียกว่าขวากหนามทางเศรษฐกิจหลายอย่างเครื่องมือเครื่องยนต์หลายๆตัวของเราเนี่ยมันไม่
ค่ะ
work นะครับแล้วก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งจังหวะที่ธปท.เนี่ยจะต้องเอ่อเรียกว่า active มากขึ้นในการช่วยทำให้เศรษฐกิจเนี่ยมันกลับเข้าสู่สมดุลนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะไม่ใช่เงินเฟ้ออย่างเดียวอาจจะเป็นในเรื่องของการเติบโตของเศรษฐกิจหรือว่าเอ่อเรียกว่าหนี้นะฮะถ้าพูดในมุมของแบงก์ชาติที่จะทำได้เนี่ยก็คือการทำให้ประชาชนเนี่ยมีหนี้น้อยลงได้ไหมนะฮะซึ่งโอเคอาจจะไม่ใช่
อืม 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 ๆอืม
agenda หลักนะฮะหรือว่าไม่ใช่
ค่ะ
benchmark หลักที่คือพูดกันง่ายๆคือว่าธนาคารแห่งประเทศไทยไม่ได้มีเป้าหมายที่จะทำให้หนี้ครัวเรือนมันลดลงมาได้มากขนาดนั้นอยู่แล้วตั้งแต่แรกนะครับแต่ว่าอยู่ในขอบเขตของการทำได้จะไปทำให้ จี ดี พี เติบโตผมเชื่อว่าไม่ง่ายนะฮะแต่ว่าการจะปรับนโยบายที่สุดท้ายแล้วทำให้หนี้ครัวเรือนมีโอกาสที่จะปรับตัวลดลงเนี่ยก็ไม่เคยมีการดีเบตกันเช่นกันนะครับผมเชื่อว่าตรงนี้อาจจะเป็นอีกหนึ่งจุดที่โอเคคือถ้าเกิดเรามีนะฮะเรามีเป้าหมายตรงนี้เข้ามาเนี่ยอ่าแล้วก็เริ่มมีนโยบายที่
อืม อืม
lead ไปที่เป้าหมายตรงนี้เนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยสามารถฟื้นตัวได้อย่างแข็งแกร่งนะครับก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งอันที่ฝากไว้ละกันว่าโอเคถ้ามันมี benchmark ตรงนี้ได้ขึ้นมาอีกหนึ่งอันเนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจครับ
อืม ค่ะ ทั้งในเรื่องของเงินเฟ้อ ซึ่งเราจะไม่ได้คุยนะคะว่าระดับที่เหมาะสมมันจะเป็นตัวเลขเท่าไหร่ แต่เป็นระดับที่อ่ะหล่อเลี้ยงเศรษฐกิจได้นะคะ รวมถึงการทำให้ประชาชนมีหนี้น้อยลง แต่ไม่ได้เป็นการ take action จากแบงก์ชาติโดยตรง แต่มันจะมีในแง่ของนโยบายอื่นๆนะคะ ที่จะสามารถให้ปลายทางเห็นประชาชนมีหนี้ที่น้อยลงนั่นเองนะคะ มาคุยกันในเรื่องของมุมมองจากต่างชาติกันด้วยค่ะ ต่างชาติเองก็มีการโฟกัสเหมือนกัน แล้วก็ต้องมีการดูประวัติเบื้องหลังกันด้วยนะคะ ว่าคุณวิทัยเป็นใครมาจากไหนรวมถึงมีนโยบายเป็นอย่างไรนะคะต่างชาติเองเวลามองการเปลี่ยนเปลี่ยนมือนะคะ จากผู้ว่าแบงก์ชาติท่านเดิม มาเป็นผู้ว่าแบงก์ชาติท่านใหม่เนี่ยเขาเขามีวิวยังไงอยากทราบในในในมุมของดร.ศิริพลที่ก็อยู่กับชาวอ่า investor foreign ต่างชาติด้วยสถาบันด้วยนะคะ
ส่วนตัวยังค่อนข้าง ไม่ได้รับคอมเมนต์มากมายนักในเชิงไม่ว่าในเชิงบวกหรือก็ในเชิงลบนะกันนะครับส่วนใหญ่จะเป็นคำถามซะมากกว่าว่า
อืมอืม ค่ะ อ่าอ่า
โอเคคือส่วนใหญ่ต่างชาติเนี่ยมักจะได้ได้ยินได้ฟังมานะครับว่าโอเคคือการที่เราหยิบคนนอกนะครับเข้ามาเนี่ย
อ่า อื
หนึ่งคนสองคนแล้วก็คนนี้ก็ไปเป็นคนที่สามต่อเนื่องนะครับที่ไม่ใช่
ม อืมอืม
คนที่มาจากธปท.เองเนี่ย
อืม
จะมีความสามารถในการเขาเรียกว่า สั่งการนะครับใช้คำนี้ละกันนะฮะหรือว่าความสามารถในการ ดึงคนธปท.เนี่ยให้เข้าร่วมหรือว่าสร้างการเปลี่ยนแปลงได้มากขนาดไหนนะครับซึ่งตรงนี้เป็นคำถามที่ผม
ค่ะ
ก็ได้รับมาแต่ว่าก็ตอบไม่ค่อยได้เหมือนกันนะครับว่า
ค่ะ
คนแบงก์ชาติจะตามคุณวิทัยขนาดไหนแต่ว่าผมเชื่อว่าข้อที่หนึ่งก่อนนะครับว่าคือการเปลี่ยนแปลงในเชิงในเชิงบวกเนี่ยก็มีโอเคเอาการเปลี่ยนแปลงในเชิงลบก่อนละกันจะได้จบได้ในเชิงบวกนะครับการเปลี่ยนแปลงในเชิงลบเนี่ยก็ดาวไซด์ก็คือ
อืมอืม ค่ะ
แบงก์ชาติไม่ใช่องค์กรที่น่าจะบริหารง่ายนะครับส่วนตัวผมมองแบบนั้นนะครับเพราะว่า
อืม
มันการรวมตัวของเรียกว่าโอ้โหด็อกเตอร์จากทุกๆเอ่อเรียกว่าผ่านไปเจอสิบคนก็มีด็อกเตอร์แล้วหนึ่งคนนะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่องค์กรที่บริหารง่ายแน่นอนนะครับการคุยกันหรือว่าการตกลงต่างๆเนี่ยมันมันอาจจะไม่ใช่เรื่องที่แบบสามารถทำได้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะมีนโยบายที่
อาๆค่ะ อืมๆ
effective จากคนที่โอเคอาจจะไม่ได้เป็นแบบลูกหม้อหรือว่าอยู่ด้วยกันมาตลอดเนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ทำได้เร็วใช้คำนี้ละกันก็ต้องใช้เวลาสักพักในการทำความรู้จักกันนะครับยิ่งเป็นคนเก่งๆก็ยิ่งอาจจะต้องคุยนานขึ้นกว่าเดิมนิดนึงนะครับอ่าซึ่งตรงนั้นนะผมเชื่อว่าจะเป็นจุดอ่อนสำคัญและตอนนี้ที่ที่ที่ต่างชาติอาจจะมีความกังวลเล็กน้อยนะครับว่าสุดท้ายอาจจะเป็นคุณวิทัยที่โหวตลดดอกเบี้ยคนเดียวแล้วคนอื่นไม่ยอมโหวตหรือไม่นะฮะเขาก็เลยไม่แน่ใจว่าตกลงแล้วจะผ่อนคลายได้ขนาดไหนแต่ถ้าเกิดมองในเชิงบวกเนี่ยผมยังเชื่อว่าก็มีอีกหลายอย่างนะครับที่คุณวิทัยสามารถทำได้นะครับแล้วก็ความเอ่อเรียกว่าความร่วมมือกันละกันใช้คำนี้ละกันนะความร่วมมือกันระหว่างธปท.กับในส่วนของกระทรวงการคลังเนี่ยต่างชาติหลายคนก็มองว่ามันก็อาจจะเป็นหนึ่งทางออกนะเพราะว่าถ้ามองดูนะครับ
ค่ะ
playbook ของธนาคารกลางอื่นๆของโลกเนี่ยมันก็จะมีจังหวะอ่ามันก็จะมีบางจังหวะของเอเชียเช่นนะครับอย่างเช่นญี่ปุ่นผมยกตัวอย่างเสมอว่า
อืม ค่ะ อืม ๆ ๆ
ก็จะมีอยู่ช่วงที่โอเคธนาคารกลางนะครับรวมถึงกระทรวงการคลังนะครับรวมไปจนถึงภาครัฐเนี่ยร่วมมือกันได้แล้วก็ออกนโยบายที่ในระยะกลางถึงยาวเนี่ยสามารถปรับโครงสร้างของเศรษฐกิจได้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นจุดที่ผมคิดว่าน่าสนใจนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็นธปท.อย่างเดียวเลยนะครับคุมกันก็อาจจะมีมุมมองที่ไม่ได้มีความเรียกว่าสัมพันธ์กับภาครัฐได้ดีขนาดนี้นะครับแต่นี่ก็คือจะมีการเปลี่ยน
อา ค่ะ
relationship แหละก็คืออาจจะบอกว่าไม่ได้ซีกับแบงก์ชาติมากขนาดนั้นแต่ว่า
อือ ๆ ๆ อืม
ก็จะมีส่วนหนึ่งที่เรียกว่าได้รับความไว้วางใจจากภาครัฐแล้วก็มีการติดต่อเรียกว่า ใช้นโยบายที่อาจจะสอดคล้องกันได้มากขึ้นมองอย่างนี้ละกันครับ
ค่ะ มากันที่ในมุมของตลาดเงินแล้วก็ตลาดทุนนะคะ โอเค position การทำงานของแบงก์ชาติไม่ได้มีแบบว่า effective โดยตรงกับในแง่ของหุ้นตราสารหนี้หรือแม้กระทั่งทิศทางค่าเงิน แต่ด้วยนโยบายต่างๆ มันก็จะส่งผลทางอ้อมกว่าจะถึงปลายทาง เนี่ยแหละค่ะ เรามองว่า นโยบายต่างๆ หรือว่าการใช้มาตรการต่างๆของทางแบงก์ชาติเองมันจะ เอฟเฟกต์ยังไง แม้จะเป็นปลายทางนะคะ ของทั้งสินทรัพย์ที่เกิดขึ้นในฝั่งของบ้านเรานะคะ
ครับครับครับอ๋อส่วนหนึ่งนะฮะก็จะมีในส่วนของนักลงทุนต่างชาติเนี่ยก็จะมีไถ่ถามกันเข้ามาบ้างนะครับนอกจากส่วนของดอกเบี้ยเนี่ยก็คือในเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนนะครับเพราะว่าธปท.ก็จะมีหน้าที่ในการควบคุมแล้วก็ดูแลในส่วนของอัตราแลกเปลี่ยนบ้างไม่ให้เรียกว่ามีความผันผวนสูงจนเกินไปนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมเชื่อว่าก็จะเป็นอีกหนึ่ง
อืม อืมๆ ค่ะ อา
expertise ที่คุณ วิทัยเนี่ยสามารถเอาเข้ามาช่วยในส่วนของธปท.คือคือช่วยเรื่องความเชื่อมั่นนั่นแหละนะครับให้ต่างชาติเนี่ยเชื่อว่าโอเคเขามีความรู้ความสามารถในการบริหารจัดการตรงนี้นะนะครับอ่าเพราะฉะนั้นเงินบาทก็จะไม่ได้มีความผันผวนที่ผิดปกติได้มากซึ่งตรงนี้เนี่ยผมเชื่อว่าถ้า อัตราแลกเปลี่ยนไม่ได้ผันผวนนะครับโอกาสที่จะมีเงินทุนไหลเข้า
อ๋อ
จากการลดดอกเบี้ยสมมุติว่าลดดอกเบี้ยแล้วก็ยิวลงนะครับต่างชาติก็เข้ามาพักเงินที่เราแล้วก็มองเราเป็นสถานะ safe haven เนี่ย
อืม
ก็จะมีโอกาสเกิดขึ้นได้เยอะขึ้นนะครับตรงนี้ก็จะเป็นถือว่าเป็นมุมมองเชิงบวกแล้วกันนะครับ
ค่ะ อืมๆ
ในส่วนของหุ้นเนี่ยอาจจะไม่ได้โดยตรงแต่ว่าถ้าเกิดตลาดตราสารหนี้ของเราเนี่ยมียิวที่ต่ำนะครับอ่าแล้วก็อัตราแลกเปลี่ยนของเราเนี่ยค่อนข้างมีเสถียรภาพนะครับผมเชื่อว่าเมื่อจังหวะที่รายได้ของบริษัทจดทะเบียนเรากลับมาฟื้นตัวหรือว่าเติบโตดีเนี่ยมันก็จะเป็นปัจจัยสนับสนุนให้เขาสามารถเข้ามาลงทุนในประเทศไทยเนี่ยได้อย่างมีความมั่นใจมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นสามอย่างนี้มันก็จะลิงก์กันอยู่แล้วก็
อืมๆ อ๋อ อืม อืม
ส่วนหนึ่งแบงก์ชาติก็จะสามารถช่วยได้นะครับในการสร้างเสถียรภาพของในมุมอัตราแลกเปลี่ยนแล้วก็อาจจะทำให้ตลาดตราสารหนี้เนี่ยไม่ได้มีความผันผวนมากครับ
โอเคค่ะ วันนี้ทางรายการต้องขอขอบคุณนะคะ ดร.จิติพลที่มาร่วมพูดคุยนะคะ กับโจทย์ใหญ่แล้วก็ภารกิจด่วนนะคะ ของทางผู้ว่าแบงก์ชาติคุณวิทัยนะ ที่จะมาเริ่มดำเนินการนะคะ ในช่วงตุลาคมเป็นต้นไป ต้องขอขอบคุณ ดร.จิติพลด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับโชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ก็พอได้ร่วมพูดคุยกับดร.จิติพลนะคะ ก็ได้ทั้งวิวเกี่ยวกับเรื่องของภาพเศรษฐกิจด้วย รวมถึงได้วิวกันที่ดร.เองก็ได้เจอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งนักลงทุนต่างชาติสถาบันนะคะ รวมถึงในในฝั่งของ part ที่เราจะได้เห็นวิวนะคะ ว่าต่างชาติมีวิวอย่างไรต่อการดำเนินงาน การเปลี่ยนผ่านส่งไม้ต่อจากผู้ว่าแบงก์ชาตินะคะท่านท่านท่านเดิมนะคะ รวมถึงการส่งต่อไปถึงทางคุณวิทัยนะคะ ทีนี้พอเราถามว่าเอาแล้วจริงๆแล้วมันมันเกี่ยวเนื่องอย่างไรนะคะ เพราะบางที position การทำงานของแบงก์ชาติไม่ได้เป็นแบบการ effective โดยตรงกับภาคของตลาดทุน แล้วก็ตลาดเงิน แต่จริงๆพอไล่ไล่มานะคะถึงสาม step ด้วยกันนะคะว่า เมื่อต่างชาติเห็นนะคะว่าการดำเนินนโยบายทางการเงินของทางแบงก์ชาตินะคะมีเสถียรภาพมากยิ่งขึ้นนะคะมันจะลดความผันผวนในตัวของอัตราแลกเปลี่ยนก็คือตัวค่าเงินบาทบ้านเรานั่นเองนะคะตราสารหนี้นะคะก็จะเป็นภาพที่ยิวต่ำอัตราแลกเปลี่ยนมีภาพที่มีประสิทธิภาพนะคะมากยิ่งขึ้นการดำเนินงานของบริษัทจดทะเบียนในบ้านเราเนี่ยแหละค่ะมันเป็นภาพของการ linkage ตรงนี้ว่าการดำเนินงานของบริษัทจดทะเบียนในบ้านเราก็จะมีความเชื่อมั่นแล้วก็มีความมั่นใจในการ invest ในการลงทุนมากยิ่งขึ้นนี่ก็เลยเป็นสิ่งที่มา face to face กันนะคะว่าทำไมการทำงานของแบงก์ชาติถึงมีความเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกับการ เห็นศักยภาพนะคะของภาคตลาดเงินแล้วก็ภาคตลาดทุนของบ้านเราด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้เราได้เห็นภาพแล้วนะคะว่า สถานะของเศรษฐกิจบ้านเราเป็นอย่างไรแล้วก็โจทย์อะไรที่เป็นโจทย์ใหญ่ความท้าทายแล้วก็เป็นภารกิจที่เร่งด่วนของทางคุณวิทัยนะคะผู้ว่าแบงก์ชาติท่านใหม่นั่นเองนะคะวันนี้รายการ Set Face to Face หมดเวลาลงแล้วนะคะยังไงโอกาสหน้านะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามข้อมูลได้นะคะว่าเราจะมีประเด็นฮอตๆนะคะมาร่วมพูดคุยในรายการนี้นะคะเป็นประเด็นใดบ้างนะคะแล้วก็อย่าลืมที่จะกด follow นะคะกด subscribe นะคะในช่องทางของ SET Zooom in ด้วยนะคะวันนี้เมย์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ